สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับผม ช่องต๋อง ลําเพลิน OFFlCAL ครับ วันนี้เฮามาพ้อกันอยู่ ตำบลบ้านเป็ดครับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับผม วันนี้ก็ ฤกษ์งามยามดี แดดร่มลมตกครับหมูตะตื่นครับบ่แม่นหยังดอก <laughs> มื้อนี้ก็อยู่ข้างหนองครับข้างหนองบ้านเป็ดครับ ตอนนี้ก็เวทีเฮาก็ กำลังสิเสร็จครับพี่น้อง เวทีเฮากำลังสิเสร็จกำลังสิเรียบร้อยครับ อันนี้คุณพ่อครับ พ่อสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ <laughs> อีพ่อมาเบิ่งงานเลยมื้อนี้
มาเบิ่งมามาเปลี่ยนอันยางรถลำโพงให้เขามา
เปลี่ยน
service รถลำโพงให้เขา
คือว่าเบรกเป็นหยังครับพ่อ
ฮะ
คือว่าเบรกติ
เออเบรกก็เฮ็ดแล้ว
อืมครับ
เบรกมือเบรกมือบ่อยู่
ครับ
เบรกมือขาดสายขาดแล้วก็เลยไปเวียนไปหยังก็เลยทำพอดี
อ๋อ ครับผมครับ
ดีเนาะมื้อนี้มันใกล้เนาะ
ครับผมพ่อครับ
ก็ไกลแล้วบ่น่ะ
<laughs> บ่ไกลครับบ่ไกลครับ อันนี้ก็ คุณพ่อ พี่นนท์ครับ ดูแลผู้ดูแลเครื่องเสียงครับ เบรกมือขาดเปลี่ยนยางรถ ตอนนี้รถลำโพงเรากำลังขึ้นครับ วิธีเอาลำโพง แบบใหม่ครับ ถ้าลำโพงบ่ขึ้น ปีกข้างก็ขึ้นบ่ได้ครับ ยอด อันนี้เบี้ยวจักหน่อยครับเบี้ยว นี่จะเบี้ยวจักหน่อยครับ มาตรฐาน เทิงๆก็สิงะขึ้นครับบัดนี้ เทิงๆเปิดฝาแล้วก็ เปิดข้างออกครับบัดนี้ ลำโพงก็สิบี้ออกครับพี่น้อง
สไลด์พวกพวกปวดครับพี่น้องเปิดแล้ว เปิดมีด
เปิดก้นครับเปิดก้น
ฮะ เอาไม่เปิดมีดบ่
บอกครับเปิดก้นรถ
เปิดก้นแต่ว่าดาดว่าเป็นดาดกับก้นอันใดสิสุภาพกว่ากัน
ก้นครับ
ก้น
เปิดทวารรถ
ว่าไปอีกครับพี่น้อง เออเอาแล้ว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 ดูหน่อย หาหย่องกันเองนะค่าแต่ก่อนต่อกับว่าแล้วเจ้า
เต็มไปด้วยจอ แอล อี ดี ครับ ยามกลางเว็นส่ำนี้ยามคืนนี่โอ้ยแจ้งจ่างป่างครับยามคืน เดินกว้างขวางครับมื้อนี้ มื้อนี้เป็นเดินปูนครับมื้อนี้ ครับผู้สนับสนุนของเราอย่างเป็นทางการครับ กะทิตาอร่อยดีครับ เอ็ม ร้อยห้าสิบครับ ผู้สนับสนุนของเราเนาะ ตู้เบสเราก็เป็นระบบของชอช้างดิโอสชอช้างออดิโอ เสียงกลางเราก็สิใช้อเมเจอร์ครับผม power ก็สิเป็นของป๋าสร้างครับ คือเก่าครับ เงือกมาแล้ว พี่น้อง อันนั้น อันเป็นแถบดำๆเนี่ยเสียงแหลมเนี่ยครับพี่น้อง เสียงแหลมนะครับนะ สิมี mid low high low พร้อมครับ ตู้ฉากสามเหลี่ยมเราก็ขึ้นเรียบร้อยครับ แล้วจะตั้งแล้วก็เราก็ไปถอดสลักตัวนั้นออกครับ ตัวบังผูกผ้าตัวนี้ครับ ผูกผ้าตัวนี้สลักออกแล้วก็งะออกครับบัดนี้ใช้เวลาตั้งตู้บ่โดนครับพี่น้องแล้วถอดสลักตัวนี้ออกครับ ถอดสลักแล้วก็บีข้างออกบัดนี้ครับ บีข้างออก เป็นชอช้างดิสโอซิสเต็ม แล้วก็เสียบสลักขึ้นไปทางหลังครับ แล้วก็สิพับหลังคาลงคืนครับบัดนี้ พับหลังคาลงคืนมา เพื่อกันหมอก กันหมอกกันน้ำ คานไฟตัวนี้ก็ รอเครื่องปั่นนะครับพี่น้อง พอเครื่องปั่นเสร็จปุ๊บ ยกบอร์ดมาเสียบปลั๊กไฟก็ ก็สิเป็นรอก รอกไฟฟ้าก็สิขึ้น รอกไฟฟ้าขึ้นปุ๊บก็สิกด คานไฟขึ้นครับก็สิเรียบร้อย ไฟประดับก็เรียบร้อยครับ ประดับเทิงเวทีครับผม งานรายละเอียดหลายครับปีนี้ รายละเอียด ยิบย่อย ระบบแสงสีเสียงบ่มีปัญหาครับมื้อนี้ครับ ถ้าเต็มร้อยยามใดดู โอ้ย อ่า ไปเล่นอยู่โนนสังมื้อนั้นเพิ่นว่าสิบห้าโล ระยะทางสิบห้าโลได้ยินเสียงครับ ระยะทางสิบห้าโล เพิ่นว่าได้ยินเสียงเสยเว้ย มื้อเล่นอยู่โนนสังครับ อ้าวครับ ท้ายคลิปกดฝากกดแชร์กดไลก์กดติดตามนำนะครับเด้อ ช่องต๋อง ลำเพลิน Official ครับ ขอบคุณหลายๆครับ บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าครับผม ขอบคุณหลายๆครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม